If your leg is uh, over.
เมนูเด็ดวันนี้ ผัดปลาไหลใบยี่หร่า ปลาไหลก็หาเองครับ ดู ตัวโตๆเนื้อแน่นๆ ใบยี่หร่าก็ปลูกเองครับ หอมๆเลย พริกก็โขลกเองอีกนะครับ น้ำพริกแกงนี่โขลกเองอร่อยที่สุดครับ ไม่ได้ซื้อเนาะ ลงมือทำเองกับข้าวทำเองอร่อยครับ วันนี้ ผัดปลาไหลใบยี่หร่าครับ พริกแกงลงผัดไปเลยครับ ผัดให้หอมๆ ถึงเครื่องเลยนะครับ วันนี้ปลาไหลเนี่ยต้องเอาให้ถึงเครื่องครับ ปลาลงไปผัดกับพริกได้เลยครับ ชิ้นโตๆเลยนะวันนี้ แต่ผมเป็นคนชอบกินหัวปลาไหลครับ หัวปลาไหลผมไม่เอาออกนะ ผัดให้หอมครับ แล้วก็ใส่น้ำปิดฝาไปนิดหน่อย ให้เปื่อยนิดนึงครับ ดูชิ้นปลาไหลนะ ถึงอกถึงใจเลยละครับ ใส่น้ำลงไปครับผม เดี๋ยวเราจะเคี่ยวปลาไหลไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลย รอให้น้ำงวดลงก่อนแห้งก่อนครับ ชูรสลงไป รสดีลงไปครับ ปลาได้ที่แล้วก็ใส่ผักไปเลยเราปรุงรสแล้วครับ นี่ ใบยี่หร่าใบมะกรูด กระชาย พริกซอยนะครับ ให้ดูสวยงามนิดหน่อย โอ้โห ใบจันนี่หอมสุดๆ จันใบยี่หร่าคือผักชนิดเดียวกันครับ ทีนี้เป็นอันเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไฟได้เลย ทานได้ อร่อยมาก ผัด เผ็ดปลาไหลใบยี่หร่าครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ทานได้ครับ มาทานข้าวกันครับ